พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนที่เสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและด้วยความตั้งใจเพื่อปกป้องประเทศชาติในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศให้เกิดความมั่นคงและนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมือง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังนเรศวรณฐานปฏิบัติการมอเกอร์ไทยอำเภอพบพระจังหวัดตากจำนวน สองร้อย ชุด จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังนเรศวรณฐานปฏิบัติการบ้านเมืองน้อยอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน สองร้อย ชุด ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังผาเมืองณฐานปฏิบัติการอ่างค้างอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่จำนวน ห้าสิบ ชุด จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังผาเมืองณฐานปฏิบัติการกู่เต็งนายโยงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจำนวน ห้าสิบ ชุดยังความปลื้มปิติแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น